สวัสดีครับ มื้อนี้ Kwang E-Lee พาพี่พาน้องมาเบิ่งแปลงปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ ของพี่น้องเกษตรกรเฮา จริงๆ เพิ่นปลูกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเองนั่นแหละ แต่ว่าหลังจากเหลือจากที่ให้งัวให้ควายกินแล้วก็เอามาขายให้พี่ให้น้องครับ แบ่งพี่แบ่งน้องไป หญ้าแปลงนี้งามเป็นงามครับ งามเป็นงาม แพงโกล่าล้วนๆ ครับ บ่มีหญ้าอื่นปน เดี๋ยวรายละเอียด Kwang E-Lee จะพาไปถามพี่ถามน้อง มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันครับ นี่คือแปลงหญ้าแพงโกล่าครับ คือตัดรอบนี้นี่ตัดเบิดเลยบ่ครับเนี่ย
บ่ครับ มันขึ้นอยู่กับคนมาซื้อ
คนซื้อจั่งได้ตัด
ขึ้นอยู่กับคนมาซื้อ
แม่น
บัดนี้รอบนี้เขาสั่งหลายปานใดนี่
มันก็หลายอยู่ แต่เขาบ่ทันพร้อม รถบ่ทันปั่น ถ้ารถปั่นเขาจั่งสิมาเอา
คือหมายความว่าเขาซื้อไปเขาจะไปเฮ็ดแนวแม่นบ่
แม่น
เอาไปเฮ็ดพันธุ์แม่นบ่ โอ้ เอาไปปลูก
ไปปลูก ไปปลูก
บัดนี้เขาขายกิโลเท่าใดของเฮา
บ่ได้ว่าเป็นกิโล บ่มีตาชั่ง
เอ้า
ปกติก็เฉลี่ยโล 5 บาทนะครับ
คือเฉลี่ยนี่กิโล 5 บาทแม่นบ่
กระสอบละ 100 กับตีประมาณ อยู่ประมาณ 20 โล
ประมาณเอา ประมาณเอา กระสอบละ 100 โจมบ่ทน
นี่ 100 แล้วนี่กระสอบ
เออ คือกระสอบซั่นนี่ 100 แม่นบ่
เขาเว้าเรื่องตาชั่งไปปลูกเขา ไปซื้อเขาขายให้เข่งละ 100 เพราะว่ากิโล 5 ก็จริง แต่ว่าบัดไปเขาบ่สั่งกัน เขา
เขาก็กะเอาเนาะ
แม่น เขา
กะเอา
กะเบิ่งประมาณ 20 โล
ครับ ประมาณ 20 กิโลเนาะ โดยเฉลี่ยเอา โดยเฉลี่ยเอา ก็บ่ได้เป๊ะปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป๊ะบ่ได้
ครับ
บ่ได้มีตาชั่งนะ
ครับ กะกะเอากระสอบละ 100 ครับ เอาไปเฮ็ดแนว เอาไปเฮ็ดพันธุ์ เอาไปให้งัวให้ควายก็ได้
อันนั้นพวกเขาไปซื้ออยู่หม่องอื่นน่ะ 7 บาทละตอนนี้
ตอนนี้หม่องอื่น 7 บาท
แม่น
ของเฮานี่ขาย 5 บาท
ของเฮานี่บ่ได้
ถ้าแม่นพี่น้องสนใจนี่ ติดต่อจั่งใดเนาะ
เบอร์โทรศัพท์
เอาบอกเบิ่งละเบอร์โทรหน่อยแหม
062
062
359
359
1422
1402
122 ค่ะ 1422
เอาไหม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 
062
062
359
359
1422
1422
จ้า
สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากได้หญ้าแพงโกล่าเนาะ
ใน
บ่ว่าสิเอา
บอกในถนนเลยแนมเห็น
บ่ว่าสิเอาไปปลูกบ่ว่าสิเอาไปให้งัวให้ควายก็ซ่าง
ขายเบิด
ติดต่อเบอร์นี้
เด้อ
ติดต่อเบอร์นี้บัดนี้เจ้าของแปลงหญ้านี่ชื่อจังไดเนาะ
ชื่อสมทวินค่ะ
ชื่อสมทวินหม่องอยู่หม่องเซาอยู่ไสเนาะครับ
บ้านสองห้องนี่แหละค่ะ
อยู่บ้านสองห้องเนาะบ้านสองห้อง
หมู่ 8 ตำบลกำแพง
หมู่ 8 ตำบลกำแพง เส้นทางจากอุทุมพรไปบ้านแต้เนาะ อยู่ติดถนนเลยล่ะ
แม่นติด
ติดถนน
อยู่หม่องบ่ติดถนนก็มี 2-3 ไร่
อยู่หม่องบ่ติดถนนก็มีอยู่ 2-3 ไร่ แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้ คือถ้ามีหญ้าก็ได้ ถ้าบ่มีหญ้าก็นัดกัน <laughs> เพราะว่าขายดีเป็นตาหน่าย
ลงเฟซลงหยังให้ตั้งอีกแล้ว
อ้าว ขายดีเป็นตาหน่าย อันนี้กว้างอีหลี สิเอาไปออกยูทูบให้เด้อ กว้างอีหลี
แม่นมาพ้อผู้
ครับ
ออกยูทูบเด้อเนาะ
นี่ล่ะ สิเอาไปออกยูทูบให้ ไปประชาสัมพันธ์ให้ ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนำ ครับ
มีหยังให้รับใช้ก็บอกมา
ครับ ครับ บัดนี้ผู้ใดสนใจ บ่ว่าสิเป็นวิธีการปลูก การดูแลรักษา ให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะ เวลาการตัด ตัดจังได ใช้เวลาจังได ปลูกจังได ก็สอบถามกันมาตามเบอร์นี่ล่ะครับ พันธุ์ก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ ครับ
สอบถามได้ค่ะ
ครับ ตลอดเวลา เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็ปลูกหลายไร่อยู่
ปลูกหลาย อยู่ที่ทางมันมีแค่นี้ล่ะ
ครับ
มีอยู่หม่องอื่นอีกอยู่
แต่ว่างามเป็นงามครับ งามเป็นงาม
โอ้ย ผู้ใดเห็นก็ว่าอยู่หม่องอื่นมันมีแต่ปนเขาว่า
ตัวนี้บ่ปนครับ แน่เบิ่งบ่ปนครับ แพงโกล่าล้วนๆนี่ แพงโกล่าล้วนๆนี่
แต่ปีหนึ่งบ่ปนเลย
หญ้าในนี้ตายดับหมดเลยเนาะ แต่กี้คือหลายสิตายแต่
คือแพงโกล่า แพงโกล่าขึ้นเต็มครับ แพงโกล่าขึ้นเต็ม บัดนี้ถามแน่ว่าคิดจังใดได้มาปลูกหญ้าแพงโกล่าแทนการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เลี้ยงงัวค่ะ เลี้ยงงัว ปลูกให้งัวนั่นล่ะ พี่น้องเพิ่นหังอยากมาแบ่งนำ
คือปกตินี่เฮาเลี้ยงงัวแม่นบ่ งัวเฮาเลี้ยงหลายปานใดของเฮา
10 โตพุ้นแล้ว
โอ้ เป็น 10 โต
ทั้งลูกทั้งแม่มันน้อยๆใหญ่ๆก็
ครับ 10 โต ทั้ง 10 โต บัดนี้คือเฮาบ่ได้ปลูกในโพนเนาะ เฮาเอางาหน้า เอาหน้า เอาที่นามาปลูก ปลูกหญ้า
ที่นาปลูก 3-4 ไร่พุ้นล่ะ
บัดนี้คือจังใดคือได้ปลูกหญ้าแพงโกล่า คือบ่ได้ปลูกหญ้าหวานหญ้าไอ้เนเปียคือเพิ่น
หญ้านั่นก็ปลูกแล้ว มันบ่คือตัวนี้
มันบ่คือตัวนี้ คือหญ้าอื่นก็เคยปลูกมาแล้ว
ปลูกเบิดทุก
หญ้าหวานก็เคยปลูก เนเปียก็เคยปลูก
แม่น
กินนารีก็เคยปลูก
ปลูกเบิดทุก
กินนี่สีม่วงสีม่วงปลูกมาเบิด
มาเห็นเขาว่าตัวนี้อยากได้ ไปเอาอยู่ไกลจังว่าตัว
ไกลจนว่าตัว
บัดนี้พอแต่ว่าแพงโกล่าอยากลองเบิ่ง
แม่น
บัดนี้แนวก็ไปเอามาแต่ไกล
แม่น
แม่นบ่ครับ
มาแต่ไกลติ เขาให้เท่าใดก็เอาเนี่ย เฮาอยากได้ของเขา
ครับ คือตอนแรกนี่แพงก็ซื้อแม่นบ่
แม่น แพงก็ซื้อ
บัดนี้เวลามาปลูกแล้วนี่ ความแตกต่างระหว่างหญ้าแพงโกล่ากับหญ้าอื่นที่เฮาเคยปลูกมาเป็นจั่งใดครับ
ตัวนี้แล้วดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่า
งัวกินแล้วนอนเบิดมื้อเลย
คืองัวกินแล้วนอนเบิดมื้อ
มันอิ่มคือคน
โปรตีนมันสิหลายกว่าหญ้าอื่นนะ
คือหมายความว่าโปรตีนตัวนี้หลายกว่าแม่นบ่
ตัวนี้มัน 17 เปอร์เซ็นต์นะครับ
เออ
นั่นเกี่ยวแต่หญ้านาธรรมชาติให้กิน กินมื้อละรถไถสองรถไถก็จ่อยคือเก่า
คือกินเท่าใดก็บ่พอแม่นบ่
นี่บ่ได้ใส่
แต่ว่าตัวนี้เวลาเฮาไปเลี้ยงงัวเฮากินแล้วนอนแม่นบ่
แม่น กินแล้วนอน คือเขาอันพวกเพิ่นซื้อไปเพิ่นว่ามันอิ่มคือคนกินข้าวเหนียว
คือกินอิ่มคือเฮากินข้าวเหนียวแม่นบ่
มันอยู่
กินอิ่มแล้วก็ยังนอนบ่เนี่ย
แม่น มันอยู่ท้องเนาะ
อยู่ท้องโดน
เอาใส่รถเลย
เหนียวที่หัวไปแล้วเลย
บัดนี้
แถมด้วย โอ้ ขอบคุณ
บัดนี้คือกินอิ่มมัน บัดนี้เบิ่งงัวนี่หมายความว่าใหญ่เร็วบ่
แม่น ตัวนี้บ่ได้ใส่อาหารเลย
บ่มีอาหารเสริม
อ้วนทุกโตเนาะ
อ้วนทุกโต
แม่น มันโปรตีนมันหลายไดนี่
คือโปรตีนมันหลาย บัดนี้มาเฮา ของเฮาหญ้าตัวนี้มันบ่ต้องใส่เครื่องบดแม่นบ่
แม่น เฮา
บ่ต้องใส่เครื่องบด บ่ต้องใส่เครื่องสับ
เวลาซื้อเครื่อง
ถ้าแม่นพวกอันนั้นหญ้านั่นต้องใส่เครื่องบด
ครับ อันนั้นคือเสียหลายไปหนาแม่นบ่
แม่น
เสียเครื่องพร้อม แม่น มาเสียเวลาบดสับให้แม่นบ่
แม่นอยู่
คือตอนนี้นี่มาเทออกกินเลยแม่นบ่
ได้เลยสิ
ทุกทางกินทุกทางม่วนมันเถาะ
แม่น แต่ผู้เพิ่นซื้อไปดอก เพิ่นเป็นคนว่าบ่ควรคือกินแต่นอนโดน
ครับ
บ่ควรแต่เฮาง่ายนะ บ่หิว
เออ ปันคนอิ่มข้าวเหนียวมันเถาะ
บ่ได้มา เป็นไร ดอกเนาะ เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
คืออยู่นี่นี่ รถแลกแจกแถมเด้อพี่น้องเด้อ
ย่อใส่ให้เราเนี่ย คนใกล้กัน
ครับ คนใกล้กัน รถแลกแจกแถมเนี่ยหมายก็ว่า
บ่ให้ติ
คนใกล้กัน
พวกน่ะ
ให้แถมคือเก่า
มีเงินพร้อม
นี่จ่ายสดๆให้เห็น จ่ายสดๆให้เห็น กระสอบละ 200 เอากระสอบละ 100 สองกระสอบ 200 แถมอีกรถหนึ่ง
ไปค่อยหนีซะ ค่อยหนีซะ
แก้ว เจ้า อันนี้เขา
เอาไป เอาไปนะ ขอบคุณ ขอบคุณจ้า นั่น เขาซื้อกับพระท่านได้ปุ๋ยสองสอบดอก สิได้ขายอีก ก็สิได้ปุ๋ยสองสอบปุ๋ยสอบละ
ครับ
1,600 1,500 แม่น
ไหนนี่ เฉพาะงานนี่แม่
ตัวนี้ก็สิประมาณงานกว่าๆครับ
ประมาณงานกว่าๆแม่นบ่ บัดนี้ตั้งแต่ปลูกมานี่เฮาตัดขายจักเทื่อแล้ว
ตัวนี้มันปลูกบ่แม่นสิ 3 ปีแล้วมั้งนี่
ปลูก 3 ปีแล้ว
ครับ แม่นบ่ งานนี่มันจะ 3 ปีแล้วมั้งนี่
อ๋อ แค่ปีเดียวเอง
ตั้งแต่ปีเดียว บ่แม่นน่ะ คือขี่รถไปขี่รถมาก็บ่ค่อยเห็นนะ แม่น
ลงทุนนี่เฮ็ดหนักเทื่อเดียว
เฮ็ดหนักเทื่อเดียว เขาว่าหนักเทื่อเดียวคือใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่น ใส่หยัง
เขาใส่ฝุ่นอย่างหลายรถเติบ
เอาขี้งัวขี้ควายเฮานี่บ่
ขี้งัวขี้ควายเขานี่แหละ
เออ บัดนี้เฮาก็เอาพันธุ์ลงมา เอาพันธุ์มา
เขาก็ น้ำใส่เฮ็ดแล้วเรียบร้อย เขาก็สูบน้ำใส่ เขาก็หว่านเอาคือเขา
บัดนี้รายละเอียดก็คือหลังจากเฮาไถแล้วแม่นบ่ เฮาไถแล้ว เฮาคาดแล้ว เฮาก็หว่านหญ้า หว่านหญ้าให้มันเต็มพื้นที่ แล้วก็เปิดน้ำใส่ก่อนแม่นบ่
แม่นแล้ว แซะไปเลยแล้ว
เปิดน้ำใส่ก่อน หว่านหญ้าเสร็จแล้วก็เอารถมาเหยียบ
แม่นเขา
เอารถมาเหยียบ บัดนี้พันธุ์ก็ใส่หลายปานใด ก็ไร่หนึ่งก็ประมาณ 500 กิโลเนาะ ครับ ความถี่ความห่าง บัดนี้ตัดเที่ยวหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนปานใดค่อยได้ตัดอีกครับ
2 เดือนนะครับ
เกือบ 2 เดือนแม่นบ่ เกือบ 2 เดือนอีกเทื่อหนึ่ง
ย
าวประมาณ 50 เซนครับ หญ้าแปลงนี่ครับปลูกโดนปานใดครับเนี่ย
มันก็ว่าสิครับ ว่าครับ ไม่ 3 เดือนพู้นแหล้ว
ใหม่ๆ 3 เดือนพู้นบ่ บัดนี้เวลาปลูกรอบแรกนี่ เทื่อแรกนี่เฮาปลูกจั่งใดครับ
ไถ เอารถมาไถ ไถแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็สูบน้ำใส่ ถ้านี่ก็หว่าน หว่านให้มันทั่ว ประมาณไร่หนึ่งก็สิประมาณ 500 กิโล
500 กิโล คำว่า 500 กิโลนี่ หมายความว่าเฮา
พันธุ์หญ้าครับ
เฮาเอาต้นมันมาหว่านบ่
นี่ เอาพวกนี้แหละไปหว่าน
คือเอาต้นแบบนี้เลยแม่นบ่ เอาต้นมาหว่าน บัดนี้เฮ็ดจั่งใดมันค่อยจมน้ำ มันค่อย
อันนี้ก็หว่านเสร็จแล้วก็มันเป็นขี้ตมก็เอารถไถครับ ย่ำ
เอารถเหยียบเลยแม่นบ่
มันจมดิน
คือหว่านหญ้าแล้วก็
เอารถไถเหยียบ
เอารถไถเหยียบให้มันจมดิน
ผู้ลางคนเพิ่นบ่เอารถไถเพิ่นก็ใช้ปั่นเอา
ปั่นเอา
ครับ
คือปั่น ปั่นทั้งหญ้าทั้งอันนี้เข้ากัน คือกับปั่นไอ้หว่านข้าวนี่เห็นบ่ครับ
แต่ว่ามันบ่ออกดีที่เอารถไถเหยียบ
มันบ่ออกดี เพราะว่าตัวนั้นมันกบแม่นบ่
ครับ ตัวนี้เหยียบแล้วมันฝังดิน
ตัวนี้เหยียบมันฝังดินซื่อๆ มันก็ออก
เออ มันจมดินตัวนั้น
แต่ว่าบ่จำเป็นต้องเอาฮากเอาหยังแม่นบ่
บ่ครับ
คือเอาต้นอย่างเดียวก็ได้แม่นบ่ครับ
นี่มันสิแตกตามคอพวกนี้เลย
แตกตามคอเลยแม่นบ่ คือแต่มันเหยียบจมดินนี่
ครับ ถ้ามันฝังดินก็คือว่าเกิดเลย
เกิดเลยแม่นบ่
ครับ
พื้นที่สำหรับแปลงนี้ประมาณงานหนึ่งครับ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรเฮาปลูกหลายไร่ครับ แต่ว่าแปลงนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งงาน หนึ่งงานคือหนึ่งพื้น 1 ใน 4 ของพื้นที่ 1 ไร่ครับ เพราะว่า 1 ไร่มีอยู่สี่งาน อันนี้คือพื้นที่หนึ่งงานครับ